หายยาเตรียมตัวยิ้มกันไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้นะรายการ Gamer News กับพวกเรา AIS eSports มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมาฝากด้วยล่ะค่ะ แต่เอาจริงๆ เจ้าตัวคงจะไม่ฮาเท่าไหร่ละค่ะ เพราะว่าถึงกับ ฮะ อะไรนะ อย่า spoil แล้วเล่าทีเดียวเลยเหรอ อ่ะก็ได้ก็ได้ ถ้างั้นเล่าเลยนะ แต่ก่อนที่จะเล่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามกันไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้ากดแล้วแล้วก็ไปเริ่มกันเลย หนุ่มน้อยชาวแคนาดา โทรแจ้งตำรวจหลังคุณแม่เปลี่ยน password เครื่อง Xbox เริ่มกันที่ข่าวน่ารักน่ารักแบบอีหยังว่ากันก่อนนะคะ เหตุเกิดก็เมื่อ Twitter ของทาง Halton Police บัญชีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำประเทศแคนาดานะคะ ว่าพวกเขานะคะได้รับการโทรแจ้งเหตุด่วนเข้ามาทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง โดยคนที่โทรแจ้งเข้ามานะคะ ก็คือเด็กน้อยที่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งเขานะคะก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่า แม่ของเขาเนี่ยได้ก่ออาชญากรรมโดยการเปลี่ยนรหัสเครื่อง Xbox ของเขาแน่นอนค่ะว่าพอข่าวออกมาแบบนี้นะคะ ชาวเน็ตก็พากันให้ความสนใจแล้วก็ไปคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนาน รวมถึงพากันแสดงความเห็นใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยต้องมาเจอกับเคสอะไรไร้สาระแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากเลย และปัญหาแบบนี้นะคะ แม้แต่บ้านเราเองก็มีเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แค่ต่างประเทศ เพราะว่าหลายครอบครัวนะคะ มักจะมีการต่อต้านเรื่องให้เด็กเข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับเกมออนไลน์ ด้วยเหตุผลว่าเนื้อหาในเกมเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เกินวัยของพวกเขาไปพอสมควรถึงแม้จะมีนักวิชาการบางส่วนออกมาสนับสนุนให้เด็กเล่นเกมนะคะ เพื่อพัฒนาการของสมอง แต่ว่าปัญหานี้เนี่ยก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันจนทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครเจอปัญหาแบบเจ้าหนูนี่ก็อย่าเพิ่งหัวร้อนไปนะคะ ลองคุยกับคุณแม่ดูก่อนเนาะ คอมมูนิตี้เดือด Apex Legends บน Switch โดนบ่นยับ หลังเปิดให้เล่นเพียงแค่สองวันหลังจากที่ปล่อยให้เล่นแบบฟรีๆบน Switch เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดทางผู้พัฒนาก็น่าจะขนลุกกันแบบต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยโดนเหล่าผู้เล่นในคอมมูนิตี้บ่นแบบยับเลย ว่ามันไม่สนุกแล้วก็เล่นยากกว่าที่ควรจะเป็นด้วย จากที่พวกเราได้ไปรวบรวมข้อมูลมาในเว็บบอร์ดชื่อดังอย่าง Reddit นะคะ ก็ได้ข้อมูลคร่าวๆว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่พอใจกับระบบของตัวเกมในเวอร์ชัน Switch เอามากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งเรื่องการเล็งที่โคตรจะยาก แล้วก็ระบบ gyro ที่หลอนเหมือนผีเข้า แถมยังมี frame rate อันน้อยนิดนะคะ ที่เล่นแล้วปวดตาแบบสุดๆเลย โดยความเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็มีทิศทางไปในทางเดียวกันว่า บางทีตัวเครื่อง Switch เนี่ยอาจจะไม่เหมาะในการนำมาเล่น Apex Legends จริงๆแหละ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แถมยังรันได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นเอง ในขณะที่บนคอนโซลอื่นๆนะคะทำได้สูงสุดถึง หกสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียว ส่วนเรื่องของความละเอียดกราฟิกนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าตัวเกมนะคะรันได้สูงสุดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบต่อจอนะคะ แล้วก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก พี แบบพกพาเท่านั้น ซึ่งก็นับว่าเป็นความละเอียดที่ต่ำมากเลยล่ะค่ะ และแน่นอนนะคะว่าใครที่เล่นบนแพลตฟอร์มอื่นมาแล้วเนี่ยมีร้องกันแหงเลย เพราะว่าในแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยรันได้สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย เราก็คงต้องรอดูกันละค่ะว่า ในอนาคตทางผู้พัฒนาจะมีการปรับแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง Cowabunga เหล่านินจาเต่าจะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบเรโทร Teenage Mutant Ninja Turtles หรือว่านินจาเต่านะคะ เป็นเกมแนวแอคชั่น co-op ที่เราสามารถเล่นพร้อมกันได้สูงสุดถึง สี่ คน กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะในรูปแบบเดิมนั่นก็คือ สิบหก บิตนั่นเอง การกลับมาในครั้งนี้นะคะของแก๊งนินจาเต่าเนี่ย เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Studio Dotemu และก็ Tribute Games โดยในภาคใหม่นี้นะคะจะใช้ชื่อว่า Shredder Revenge พร้อมกับปล่อยตัวอย่างใหม่ออกมาเรียกน้ำย่อยด้วยแล้วล่ะค่ะ และในภาคนี้ก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุครุ่งเรืองของซีรีส์นี้กันค่ะ นั่นก็คือเกมที่เน้นการเล่นแบบ co-op สามารถเล่นพร้อมกันได้ สี่ คนเหมือนเดิม นอกจากนี้นะคะยังมีการปรับภาพให้กลับไปเป็นรูปแบบ สิบหก บิตเหมือนในยุค หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เลยละค่ะ โดยทางสตูดิโอนะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาค Turtles in Time ที่เคยโด่งดังในอดีต ส่วนรายละเอียดอื่นๆ รวมไปถึงแพลตฟอร์มที่จะลง ตอนนี้ทางทีมงานยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ แฟนๆนินจาเต่าทั้งหลายเนี่ยอดใจรอกันไปก่อนนะคะ ไว้มีข่าวอัปเดตเมื่อไหร่พวกเราจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเลยนะ Denuvo เข้าร่วมกับ Sony เพื่อป้องกันเหล่าแฮกเกอร์และกลโกงต่างๆ ข่าวดีสำหรับชาว พี เอส ไฟว์ เลยล่ะค่ะ เมื่อบริษัท Denuvo ระบบป้องกันการแฮกชื่อดัง ได้ประกาศร่วมมือกันกับทาง Sony เพื่อป้องกันเหล่าแฮกเกอร์ที่หวังจะแฮกแล้วก็เจาะข้อมูลของเครื่อง พี เอส ไฟว์ ล่ะค่ะ นั่นหมายความว่านักพัฒนาเกมทั้งหลายนะคะ ตอนนี้จะสามารถใช้ Denuvo กับเกมของตัวเองบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ ได้แล้วนั่นเองค่ะ ผู้กำกับและก็ผู้จัดการของทาง Denuvo นะคะ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงหัวข้อนี้ว่า ที่ผ่านมาการโกงเกมถือเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายวงการเกม แล้วก็ทำให้การมีส่วนร่วมในเกมลดลง ซึ่งปัญหาดังกล่าวกระทบไปถึงรายได้ของผู้พัฒนา เราจึงมีความภูมิใจอย่างมากที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนักพัฒนาผู้มีความสามารถ และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่น ในปัจจุบันนะคะ มีเกมจากเครื่อง พี เอส ไฟว์ หลายๆเกมที่ได้ใส่ระบบป้องกันของ Denuvo เข้าไปในตัวเกมแล้ว และระบบนี้เนี่ยจะทำงานในทั้งรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลย ใครที่คิดจะโกงหรือว่าแฮกนะคะ ระวังตัวไว้ให้ดีเลย ไหนใครได้ไปลองเล่น Apex บน Switch มาด้วยตัวเองบ้างแล้วคะ มีคอมเมนต์อะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหม เมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะคุยเรื่องข่าวอื่นที่นำมาฝากในวันนี้ก็ได้ไม่ว่ากันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะ รวมถึงกดติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะ จะได้มาเจอกันทุกวันไงจ๊ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะไฮยา